สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยแล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นงานชุดพิเศษเลยนะคะ เป็นชุดงานเหล็กรางรถไฟเป็นชุดแรกนั่นเองค่ะ ที่ทำมา สิบ เล่มเท่านั้นนะ เน้นย้ำค่ะว่าเป็นมีดบ้องเพียงแค่ สิบ เล่มเท่านั้น นี่คือเหล็กรางรถไฟจริงๆนะคะ ที่นำมาตีมีดตรงนี้ให้พี่ๆได้ใช้กันนะ หรือว่าให้พี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของกันนั่นเองค่ะ วันนี้จะมีมีดบ้องนะมากันเพียงแค่ สิบ เล่มเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะกับเหล็กรางรถไฟเล่มแรกของเราค่ะ เล่มที่หนึ่งตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา สิบ มิล กว้าง สอง นิ้ว และด้าม ห้าจุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะว่าจะมีการบวกเพิ่มไหมไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยนอกจากจะบริการส่งฟรีแล้ว ยังจะ รับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้ และก็มาต่อกับงานเล่มที่สองตรงนี้กันได้เลยสำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง สอง นิ้ว และด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่สามตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้าง สอง นิ้ว และด้าม ห้าจุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าจะต้องการในส่วนของเก็บเงินปลายทางทางร้านเราก็มีให้เช่นกันค่ะ จะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทสำหรับยอดซื้อนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดหก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะจับจองมีดนะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า เบอร์โทรนี้สามารถ add LINE เพิ่มเพื่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าของเราผ่านกันไปแล้วนะคะ สำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง หนึ่ง กว้าง สอง นิ้วค่ะ ด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว แบ่งปันในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ทางร้านเราส่งให้ฟรีนะคะ และมา เล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว ด้าม ห้าจุดสอง นิ้วค่ะสำหรับเล่มที่เจ็ดตรงนี้แบ่งปันในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะก็ต้องบอกค่ะว่าน้ำหนักค่อนข้างดีนะตรงนี้กับการใช้งานหนักใช้งานทนได้เพราะว่าเหล็กรางรถไฟของเราเนี่ยก็เนื้อเหล็กหรือว่าเหล็กเนี่ยจะมีค่อนข้างเหนียวแน่นนั่นเองค่ะ และก็มีความคมนานด้วยนะคะ และก็เป็นเหล็กที่หายากมากจริงๆค่ะสำหรับเศษเหล็กตรงนี้นะที่เรานำมาตีมีดนะคะ ตรงนี้เน้นย้ำค่ะว่าหนักจริงๆค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดของเรานะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบมีดที่มีน้ำหนักพอเหมาะพอมือ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสองจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา สิบ มิล กว้าง สอง นิ้ว ด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่เก้ากันได้เลยนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ สันหนา เก้า มิล กว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาพบกันนะสำหรับมีดบ้องเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม ห้าจุดหก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับงานชุดเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะสำหรับมีดสวยๆ มีดดีๆ จากช่างบอยประเสริฐแพร่รับประกันงานมีดทุกเล่มกันอย่างแน่นอนค่ะ มีปัญหาก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาสอบถามในส่วนของรายละเอียดมีดเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook เฌอเบลล์ มีดดาบไทย และ Facebook ของพี่ช่างค่ะ ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ